สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าการเคลื่อนไหว เวลาดับของหน้าจอล็อกเนี่ยมันจะมีลักษณะการเคลื่อนไหวได้นะอันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือจะไม่ต้องเปลี่ยนทำให้เหมือนเดิมก็ได้มึนทื่อๆเลยก็ได้ มันจะมีลักษณะเป็นยังไงอันนี้เราก็ไปดูในตั้งค่าสิจ้านี่มาเข้าไปดูในตั้งค่ากัน เมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสักหน่อยนึงไปหาคำว่าเอฟเฟกแบบ dynamic ตรงนี้นี่กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเอาให้สุดเลยนี่เราก็จะเห็นนี่ภาพเคลื่อนไหวหน้าจอสว่างหน้าจอดับ เขาเรียกตัวเองว่างั้น แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันคือการเคลื่อนไหวของภาพไม่จะบอกภาพก็ไม่ได้คือการเคลื่อนไหวของหน้าจอ เวลาดับหน้าจออะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ในหน้าจอล็อกอ่ะโอ้พูดแล้วก็ยาวอ่ะ <laughs> มาตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยก็คือเวลาดับมันก็จะดับไปดื้อๆอย่างนี้นี่กดลงไป ขยับถ้าเป็นขยับเราขยับมันจะมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้มีกี่อันเนี่ย มีอยู่3อันนะลองกดลงไปจึ๊ก เวลาสว่างก็จะแบบปื๊ดขึ้นไปจากตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย หรือเราอยากได้แบบจากด้านข้างกดลงไปนี่อย่างนี้ มันก็จะสว่างจากด้านข้างขึ้นมาเวลาเรากดปุ่ม power หรือเวลามันดับอะไรอย่างเงี้ยเวลามันสว่างมันดับมันจะเป็นการเคลื่อนไหว ของจะว่าภาพก็ไม่ได้เพราะภาพมันไม่ได้เคลื่อนไหวเข้าใจไหม ผมไม่รู้จะอธิบายว่าไงอันนี้กับอีกอันหนึ่งสว่างมาจากข้างบนนี่ ปึ๊ด สว่างมาจากข้างบนปึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราสามารถเลือกได้หรือจะเอากลับไปเป็นเหมือนเดิมคือไม่ต้องมีอะไรเลยคือดับไปดื้อๆอย่างเงี้ย ปึ๊บดับไปเลยอันนี้คุณสามารถเลือกได้คุณก็กดลงไปแล้วก็เลือกคำว่านำไปใช้มันก็จะเป็นการสว่างแบบที่คุณเลือกอ่ะมันมีอยู่3แบบให้คุณเลือกก็อย่างที่เห็นเลยพี่สว่างจากตรงกลางขึ้นมาจากด้านข้างหรือจากด้านบน เลือกเอาสักอย่างก็แล้วกันผม ไม่เลือกปล่อยไว้งั้นอ่ะ <laughs> ปล่อยไว้งั้น รู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเอามาให้ดูเผื่อมีใครชอบอยากจะให้มัน ไม่เหมือนใครดีอ่ะเวลามันดับหน้าจอหรือสว่างหน้าจอขึ้นมามันจะมีการเคลื่อนไหวของแสงของภาพที่แตกต่างออกไปจากเครื่องอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยดูมันเก๋ดีไม่รู้ชอบก็ทำเอาก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ